กลับมาอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเรื่องกรณีของเสี่ยโป้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะไปยิงสองคนที่ร้านสปา
ค่ะ
แล้วจนทำให้ทั้งสองท่านเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะฮะก็จะมีพลทหารจำเรียง
ค่ะ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือณัฐพงษ์เนี่ยนะฮะสองคนคุณผู้ชมคงจำได้เนี่ยนะฮะเพราะว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเราได้เคยนำเสนอไปเป็นที่เรียบร้อยคือถ้าดูอาการคนเจ็บสองคนสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะอ่ะอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการโต้กันไปโต้กันมาคนเจ็บสองคนก่อนฝ้าย
คุณณัฐพงศ์ ค่ะ คุณณัฐพงศ์ค่ะก็ยังคงอาการบาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะเพราะว่าถูกยิงซึ่งพยานในเหตุการณ์บอกว่าคนยิงคือเสี่ยโป้เป็นคนยิงเข้าที่ก้นขวาและกระสุนมันทะลุลำไส้ใหญ่ไปฝังที่ลำไส้เล็กส่วนเพื่อนของคุณณัฐพงศ์ที่มาด้วยกันชื่อว่าพลทหารจำเรียงคนนี้ถูกยิงเข้าที่ปากค่ะคุณผู้ชม
นี่ คุณผู้ชมฮะผมให้ดูเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยไปไปมาๆนะฮะมีการโยนกันไปโยนกันมาแน่นอนแหละฮะ คุณโป้ก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เราได้คุยกับคุณโป้เนี่ยนะฮะคุณโป้แกยืนยันคำเดิมนะฮะว่าแกไม่ได้ยิงใครและที่สำคัญเนี่ยคือมันจะมีการกล่าวหา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเปิดผังตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเขาก็พยายามจะเอาหลักฐานทั้งหมดมาชี้แจงนี่คุณโป้กับน้องชายคือเสี่ยบุ๊กเสี่ยโป้กับเสี่ยบุ๊กเนี่ยนะฮะ
เสบุ๊ก ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าคุณโป้ถูกกล่าวหาว่ายิงณัฐพงษ์เห็นใช่ไหมฮะส่วนคนที่เสี่ยโป้รู้จักคนหนึ่งคือเคนซึ่งเมื่อวานนี้เคนปฏิเสธแล้วว่าเคนไม่ได้ยิงเคนก็ถูกกล่าวหาว่ายิงทหารเกณฑ์จำเรียงเห็นใช่ไหมที่เราชี้ลูกศรโป้ณัฐพงษ์เคนคือจำเรียงส่วนตัวละครบุคคลอื่นเนี่ยเอ็มโก้กับทางด้านของเต้
ค่ะ ค่ะ เต้
เอ็มโก้เนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งทางฝั่งโป้แล้วก็พรรคพวกโป้หาว่าเอ็มโก้เนี่ยเป็นคนยิงกันเองอ่าส่วนเต้ที่คุณผู้ชมเห็นมุมล่างขวามือเต้คือใครนะฝ้าย
เต้เนี่ยเป็นน้องของตั้งที่ไปเจอเข้ากับบุ๊กแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นของการท้าทายกันค่ะ
อ่า เออ คุณผู้ชมดูผังตรงนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวจะผังไปประกอบข้างจอค้างเอาไว้เนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้เราเจอเสี่ยโป้เราถามเสี่ยโป้บอกเสี่ยโป้เอาจริงๆสุดท้ายเสี่ยโป้จะยืนยันใช่ไหมว่าตัวเองไม่ได้ยิงแล้วตัวเองอยู่ไหนทำอะไรเสี่ยโป้บอกเอาจริงนะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยแล้วตอนที่มันมีการยิงกันอะไรกันต่างๆที่บอกยิงกันหกสิบนัด
ค่ะ ค่ะ
เสี่ยโป้บอกผมเนี่ยตกหน้าต่างด้วยซ้ำ
ใช่
ตกหน้าต่างยังไงคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรากลับไปที่ภาพสถานที่เกิดเหตุร้านสปาและจะไปดูตรงหน้าต่างคือเสี่ยโป้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยพอมันยิงกันปุ้งปังปุ้งปัง ขอสถานที่จริงฮะทีมงาน ที่นักข่าวเราไปยืนเนี่ยนะฮะเพราะเราจะเห็นภาพเสี่ยโป้เนี่ยเหมือนยืนอยู่ถูกไหมฝ้าย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาระบุว่าเนี่ยพอเสี่ยโป้ยิงปั๊บเนี่ยคนก็แหวกทางให้เสี่ยโป้ยิงต่อสถานที่จริงเนี่ยตรงหน้าต่าง
อืม
เสี่ยโป้บอกผมไม่ได้ยิงนะเนี่ยเนี่ยหน้าต่างที่คุณผู้ชมเห็นขวามือนะฮะเสี่ยโป้บอกเอาจริงเนี่ยคือผมเปิดออกมาแล้วผมตกตกในที่นี้ก็คือตกใจเสียงปืน
อืม ตกใจ
แล้วผมก็วิ่งหนีไปด้านหลัง
ค่ะ
คือประเด็นเนี่ย <coughs> ให้คุณผู้ชมดูลักษณะหน้าต่างที่เสี่ยโป้อยู่มันจะเป็นยังไงนะฮะที่ตำรวจเขาไปเก็บหลักฐานเปิดภาพคู่กันไปฮะ
ค่ะ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นประตูนะตรงนั้นน่ะแล้วเปิดประตูออกมาแล้ววิ่งยิงอันเนี้ยแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวเราไปดูบอกจุดที่เสี่ยโป้โผล่มามันเป็นหน้าต่างจุดตรงนั้นก็คือเป็นขอบด้านในแล้วโผล่แต่หัวออกมานะคะ
คือหมายความว่าหน้าต่างมันดันขึ้นดันลงถูกไหมฮะมันดันขึ้นดันลงเสี่ยโป้บอกเอาจริงผมยืนอยู่แล้วถามว่าอ้าวแล้วเสี่ยโป้หนียังไงเสี่ยโป้บอกพอเปิดหน้าต่างปั๊บมันมีการยิงกันเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ อ่า ใช่
ผมก็ตกลงมาจากหน้าต่างก็คือล่วงลงมาอยู่ข้างนอกนั่นแหละคุณผู้ชมฮะพอล่วงลงมาจุดที่ตกสีแดงเห็นใช่ไหมฮะเสี่ยโป้ก็เลยวิ่งอ้อมหนีไปข้างหลังเสี่ยโป้ยืนยันนะฮะว่าผมไม่ได้ยิงแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดอันอีกอันหนึ่ง
เออ ค่ะ
ที่บอกว่ามีการอะไรนะยื่นข้อเสนอกันใช่ไหมเป็นสิบล้าน
สิบล้านทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาเรียกผมสิบล้านแต่เขาหาว่าผมเสนอเงินห้าแสนจบเรื่องเสี่ยโป้บอกไม่จริงค่ะ
เออ
คิดว่าฝั่งนั้นเนี่ยน่าจะตั้งใจยัดข้อหาผมเพื่อให้ผมเนี่ยกลายเป็นคนผิดแล้วสุดท้ายจะได้เรียกค่าเสียหายสิบล้านค่ะ
ก็คือเขาคิดว่าผมมีตังค์และน้องชายผมด้วย กล่าวหาผมเป็นคนยิงพี่คิดว่าคนตรงนั้นสองร้อยคนแล้วน้องชายผม อยู่อยู่อยู่ในอยู่ข้างในนั้นด้วยแล้วเขาบอกว่าผมเนี่ยลงไปยิงอยู่ยิงอยู่ข้างหลังซึ่งทางฝั่งผมถ้ายิงโดนน้องชายผมขึ้นมาล่ะ
เนี่ยผมยืนแบบว่ากำลังจะต่อยกับเขาเลย
ตอนเสียงปืนมันดังขึ้นอะพี่อยู่ตรงไหน
ใช่ไหม วิ่งเลยอยู่
ตอนตอนตอนแรก
อยู่ข้างบนหล่นลงมา
แล้วเขาเรื่องสิบลงสิบล้านเนี่ยเขาก็อ้างของเราก็พูดเหมือนกัน
ก็อย่างที่เขาบอกว่าผมอะโทรไปหาเขา ขอหลักฐานที่ผมโทรหา แต่ผมอะมีหลักฐานที่เขาโทรหาผมใช่ไหมครับ อ่าผมอะพูดโดยหลักฐาน
ยี่สิบแปดวินะ
อ่า ยี่สิบแปดวิพูดมาผมให้ให้ให้อวัยวะเพศไปแค่นั้นแล้วผมก็วางสายแล้วก็โทรมาอีก โทรมาอีก
คืออย่างนี้อันนี้มันจะมีอีกปมหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังแล้วจะงงมันมีหลายปมฮะสำหรับกลุ่มที่เขามีปัญหากันเรื่องเกี่ยวกับการที่ทางฝั่งนู้นต้องการเงินสิบล้านถูกไหมฮะแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เสี่ยโป้ก็บอกว่าเรื่องกรณีนี้ก็ยังยืนยันว่ามันมีการที่จะแบล็กเมย์กันเพื่อจะเอาเงินจากผมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ
อืมใช่
อีกเปราะหนึ่งคุณผู้ชมฮะเอาทีละเปราะประเด็นคือที่เสี่ยโป้พยายามอธิบายเนี่ยก็เพราะว่าอะไรเพราะเสี่ยโป้เป็นผู้ต้องหา
ค่ะ
ส่วนตั้งเป็นคู่กรณีกับบุ๊กน้องชายของโป้เขาเนี่ยนะฮะตั้งเนี่ยคุณผู้ชมฮะสิ่งที่ตั้งกับพยานไปยืนยันเนี่ยแล้วเอาผิดเสี่ยโป้กับน้องชายเนี่ยคือถ้าคุณผู้ชมดูนะฮะคือตั้งเนี่ยเขาบอกว่าโป้น่าจะยิงณัฐพงศ์
ใช่ค่ะ
ส่วนทางด้านเสี่ยเคนเสี่ยเคนก็คือพรรคพวกของโป้ยิงทหารเกณฑ์จำเรียงเห็นใช่ไหมฮะ
อืม
น่าสนใจก็คือพอมีการระบุกันแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ทางฝั่งของวันนี้เนี่ยน้องชายเสี่ยโป้ก็คือบุ๊ก
เสียบุ๊ก
บุ๊กเนี่ยเขายืนยันกับเรานะฮะว่าเอาจริงๆทั้งเคนกับพี่โป้ไม่ได้ยิง ไปที่บุ๊กฮะ
อ่า
วันนี้บุ๊กให้สัมภาษณ์ว่ายังไงฝ้าย
บุ๊กบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องที่ฝั่งของผมพูดความจริงมาโดยตลอดก็คือมีการนัดแนะกันจริงนัดแนะกับตั้งว่าจะไปชกกันแต่สถานที่นัดน่ะมันไม่ใช่ร้านนวดพี่ผมก็คือเสี่ยโป้ที่อยู่ร้านนวดเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยค่ะ
อ่ะ ไม่ต้องย้อนไกลแล้วเพราะเอาจริงคือคู่กรณีคือบุ๊กกับตั้งคุณผู้ชมฮะที่เห็นทำ
อ้าว <laughs> เยอะใช่ไหม ค่ะ
วี เอส เนี่ยนะฮะบุ๊กกับตั้งจะซัดกันก่อนรอบแรกและหลังจากนั้นก็ตามต่อกันไปโดยบุ๊กก็ยังยืนยันว่าเราเจอกันก่อนที่ร้านเหล้า
เออ ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นก็ค่อยมาซัดกันต่อที่สปาร้านนวด
ร้านนวด
ซึ่งเอาจริงเนี่ยทางฝั่งของพวกตั้งเขาบอกไม่เคยไปเลยไอ้ร้านเหล้าถูกไหมฮะวันนี้บุ๊กก็บอกอ่ะก็ผมพูดจริงอ่ะก็มันเจอกันอย่างนี้จริงๆอ่ะแล้วค่อยลากกันมาต่อที่ร้านสปา
อืม อ่า
สำคัญก็คือบุ๊กบอกโป้ไม่ได้ยิงเคนก็ไม่ได้ยิง
ค่ะ
คำถามคือแล้วใครจับปืนอ่ะบุ๊กบุ๊กตอบอย่างนี้ฮะบุ๊กบอกเอางี้ผมไม่ปักปำนะ ผมเห็นคนคนหนึ่งชื่อว่าเอ็มโก้ เอ็มโก้เอ็มโก้ก็คือพวกของตั้ง
พวกตั้ง
พวกตั้งนั่นแหละจับปืนแล้วชูปืน
ค่ะ
ส่วนพี่โป้กับลูกน้องก็คือเคนไม่ได้ยิงฮะ
เคน
ตรงกลาง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือสมมติเขายืนตรงเนี้ยผมยืนตรงเนี้ยกำลังจะต่อยกันเลย
เออ
ตาผมมาเห็นเลยข้างหลังอะงัดออกมาพองัดออกมาคือไม่ต้องได้ยินก่อนนะงัดออกมาผมว่าเฮ้ย งัดมาผมผมหันละ
ใครเป็นคนงัด
ไอเอ็ม
อืม
งัดมาปุ๊บผมหันพอผมหันปุ๊บ เสียงมาปั้งคือ คนน่ะพี่เสียงปืนใครจะไปยืนอยู่ดูได้ว่าใครยิงไม่
มันยิงยังไงยิงขึ้นฟ้าหรือยิงจ่อใคร
ผมไม่ผมไม่ทราบอันนี้คือผมบอกเลยว่าผมไม่ทราบมันงัดออกมาเลยมันงัดแค่
โอ้แล้วเราวิ่งเลย
แค่ผมผมผมไม่อยู่แล้วครับ
ยังไม่ทันได้ยินเสียง
ยังไม่ คือหันหลังแล้วพอปั้งอะปั้งก็คือสับแล้วคือไม่คิดชีวิตแล้วครับ
คือ พี่เชื่อไหมอ่ะยิงแล้วคนแหวกให้ยิงอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้พี่คนเป็นคนร้อยกว่าคนสองร้อยคนเนี่ย ได้ยินเสียงปืนปุ้งแหวก สื่อสารทางจิตกันนะครับว่าใครยิง
อืม
ฝั่งนู้นก็มานะบอกตรวจเขม่าได้เลยเพราะ
สั้นๆเขายินดีให้ตรวจเขม่าคราบดินปืนสรุปแล้วใครจะยิงเดี๋ยวตำรวจก็คงจะต้องไปหาหลักฐานนะฮะและเสี่ยโป้เองเนี่ยเขาบอกเลยว่าคุณไปไล่กล้องข้างนอกดิ
อ่า อ่า ค่ะ อืม
คุณจะได้รู้ว่าใครมาหาใครกันแน่ล่าสุดนี้เราไปเจอพยานคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะเปิดภาพนิ่งตรงสปาที่เห็นฝูงชนเยอะๆหน่อยได้ไหม เพราะตอนนั้นเราก็สงสัยบอกว่าเอาจริงมันมากันยังไงเยอะแยะขนาดนี้
ใช่ค่ะ
พยานคนนี้บอกว่าเอาจริงนะพี่ ที่เราเห็นกันเยอะๆเนี่ยจริงๆมันมีหลายกลุ่มที่มาแห่กันมาที่สปา
อืม ค่ะ
มีด้วยกันเบ็ดเสร็จโอ้โห
หนึ่ง
ทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้านะโอ้โห
ไหนนี่ กลุ่มเสียโป้คือกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
กลุ่มเสียโป้เนี่ยเขามากันเนี่ยนะฮะ
สามคนเสี่ยโป้เสี่ยเคนแล้วเพื่อนอีกคนนึงอยู่ร้านนวดอยู่แล้วตั้งแต่ตอนยังไม่มีเรื่องเลยอะค่ะ
เสี่ยบุ๊กคือน้องโป้
อ่า
ก็อยู่ในพื้นที่ยี่สิบคนอันนี้ตามพยาน
ค่ะ
กลุ่มของตั้ง คนฝั่งเจ็บตั้งเนี่ยขนคนมาร้อยกว่าคน
อือหือ
อันนี้คือที่ร้านสปานะฮะ แล้วยังมีตัวละครเพิ่มอีกมอสคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะมอสก็มาอีก กลุ่มแก๊งโอรสก็มาอีก
ค่ะ
คุณผู้ชมถ้าดูนับกลุ่มนะกลุ่มเสียโป้หนึ่งกลุ่มเสียบุ๊กสองตั้งสามโอรสสี่มอสห้านี่เกิดอะไรขึ้นตรงร้านสปาห้ากลุ่มนะฮะที่ไปกระจุกกันอยู่หน้าร้านสปาดังนั้นเนี่ยพยานเนี่ยเขาเลยบอกว่ากลุ่มคนมันเยอะ
ค่ะ อืม
เสียโป้ยิงป่ะที่เขาอยากรู้พยานว่ายังไง
เสียเขายืนยันว่าเสี่ยโป้ไม่ได้ยิงค่ะ
อ่ะ
แล้วเขาก็เห็นเหมือนกันกับเสี่ยบุ๊กบอกว่าคนที่ชื่อเอ็มโก้เป็นคนชักปืนออกมา แล้วหลังจากนั้นทุกคนวิ่งหนีกันแตกกระเจิงแต่ผมเนี่ยไม่เห็นหรอกนะว่าเอ็มยิงหรือไม่ยิง
อ่า
แต่ถือปืนเนี่ยเห็นแน่
เอ็มโก้คือพวกของตั้ง
ๆใช่ค่ะ
สรุปแล้วนี่ก็เป็นพยานอีกคนหนึ่งบอกที่คนเยอะมันมีห้ากลุ่มเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุเอ้าฟังเสียงพยานหน่อยฮะ
อืม
มีเสี่ยบุ๊กคนชื่อบุ๊กเนี่ยถอดเสื้อรอแล้ว แล้วก็คือกลุ่มนายตั้งก็คือเข้ามาปุ๊บก็คือกำลังจะต่อยแต่ก็ยังไม่ทันได้ต่อย
อืม
แล้วมีอีกกลุ่มหนึ่งเด็กพวกหนึ่งอ่ะ นายมอสหรือนายอะไรเนี่ยแหละ
อ่าอ่า
มีปากเสียงกันก็คือจะมีต่อยกันอีกคู่หนึ่งคราวนี้ก็คือใส่กันเลยปืนก็คือฝั่งนู้นก็ฟักขึ้นมาแล้วก็มีเสียงปืนดัง
อ่า อืม
ผมผมก็หมอบกันหมดแล้ว
เป็นเอ็มโก้เหรอ
ก็น่าจะน่าจะใช่น่ะ
พี่เห็นไหม
ผมเห็นก็คือเห็นไม่ชัดหรอกพี่เวลานั้นชักปืนขึ้นมาก็คือก็มีเสียงปืนครับ
เห็นไม่ชัดแต่คาดว่าน่าจะใช่ เสี่ยโป้เนี่ยยิงไหมมีปืนไหม
ไม่มีครับเขาไม่มีในตัว
อืม
เสกเสกเคนอ่ะไอเนี่ยไม่มีครับเพราะเขายืนในกลุ่ม
อืม
แต่เสียโป้ก็คืออยู่ข้างหลังก็คือผมก็กระจายออกไปหมดเลยครับวิ่งหลบ
แล้วหลังจากนั้นพอ
คุณผู้ชมฮะประเด็นก็คือเอาแหละทั้งหมดวันนี้กลายเป็นว่าสองฝั่งโต้กันไปโต้กันมา
ค่ะ
แล้วคนที่กลายเป็นประเด็นใหม่ก็คือเอ็มโก้
อืม
เอ็มโก้ก็คือพวกของตั้ง
ตั้ง
ซึ่งก็คือฝั่งคนเจ็บ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดนะฮะพอไปบอกว่าเอ็มโก้นั่นแหละจับปืนเอ็มโก้พวกเดียวกับตั้งก็กำลังเดือดร้อนเหมือนกันสั้นๆเราโทรศัพท์ถามเอ็มโก้บอกเอ็มโก้
อืม ค่ะ
เอ็มโก้เป็นพวกตั้งอ่ะเอ็มโก้ยิงกันเองหรือเปล่าหรือเอ็มโก้อาจจะพลาดถูกไหมฮะ
อืม
เอ็มโก้ก็ตอบกับเรามาว่าถึงผมจะเป็นพวกตั้งยืนอยู่กับฝั่งคนละฝั่งกับพวกโป้
ค่ะ
แต่ผมขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าผมไม่มีปืนแน่จริงก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งก็คือพวกโป้กับบุ๊กคุณแจ้งจับผมก็ได้ สรุปแล้วตอนนี้เลยยังไม่รู้เลย ใครมีปืนกันแน่ถูกไหมฝ้าย
อืมใช่ค่ะ
และนี่ก็คือคำอธิบายนะฮะของแต่ละฝ่ายที่เกิดขึ้นเอ็มโก้ก็ยืนยันว่าผมไม่มีปืนแต่น่าสนใจก็คือคุณผู้ชมฮะวันนี้ อย่างที่บอกขอกลับไปที่ข้อมูลห้ากลุ่ม ที่ขวามือหน่อย
ค่ะ
เพราะในช่วงชุลมุนเนี่ยนะฮะเจ็บสาหัสถึงสองคนเนี่ยมันมีตัวละครห้ากลุ่มใหญ่ที่ไปโผล่ที่ร้านสปาหนึ่งในกลุ่มนั้นก็คือในมอสถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ในมอสไปโผล่ที่สปาด้วย
อืม
ล่าสุดวันนี้เราเจอมอสคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เราก็ถามมอสเหมือนกันว่ามอส มันเกิดอะไรเนี่ยทำไมคนไปเป็นร้อยอ้าวมอสว่ายังไงฝ้าย
โอ้ย มอสบอกว่าผมเนี่ยรู้จักกับทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับใครแต่วันนั้นน่ะเห็นเขาพอเขานัดกันเสร็จสับปุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนกับวัยรุ่นในพื้นที่อ่ะอยากเห็นเพราะ
อยากเห็นคนเขาชกกันประลองกำลังกันเนี่ยนะฮะ
อยากเห็นว่าอ่าอยากเห็นก็เลยพาพวกกันไปค่ะวันนั้นก็อย่างที่บอกตัวเลขก็ตามที่พยานให้การเลยนะคะบางกลุ่มมาเป็นร้อยบางกลุ่ม
สรุปแล้วที่ทุกคนอยากรู้คือมอสเห็นไหมว่าใครยิงประเด็นอยู่ตรงนี้
มอสเห็นค่ะว่ามีคนที่ชักปืนออกมาก็คือ จีจี้อ้าว
มีจีจี้อีกเหรอ เดี๋ยวก่อนจีจี้คือใคร
จีจี้คือพี่สาวณัฐพงศ์คนเจ็บที่เป็นคนโพสต์ตั้งแต่แรกเลยว่าโป้เนี่ยเป็นคนยิงน้องเขา
อ้าว ช้าๆถ้าฉันดูข่าวฉันจะงงแล้ว
อ่า จะงงแล้วไหมคะ
คุณผู้ชมฮะตัวละครใหม่คือมอส เปิดภาพคนเจ็บขึ้นมาหน่อยขวามือนะทีมงานเปิดภาพคนเจ็บหน่อย
ค่ะ เอาค่อยๆเลย
ค่อยๆฮะ
มาใหม่ค่ะ
คนเจ็บนะฮะคนหนึ่งคือณัฐพงศ์
ณัฐพงศ์ อ่า
พี่ณัฐพงศ์คือจีจี้
เราเคยคุยกับคุณจีจี้ละอ่า
เป็นผู้หญิงฮะและจีจี้เคยบอกกับพวกโป้นั่นแหละมันยิง
ใช่
ปรากฏวันนี้มอสฮะบอกไม่ใช่
อืม
ทีมงานมีภาพจีจี้ด้วยใช่ไหมเปิดขวามือนะฮะเป็นจีจี้หน่อยเพราะเขาเป็นพี่น้องกันกับณัฐพงศ์
ค่ะ
มอสคือตัวละครใหม่บอกจีจี้จับปืน
จีจี้เป็นคนหยิบปืนส่งให้ตั้งอ่านี่จีจี้นะคะจีจี้กับตั้งเขาเป็นแฟนกันจีจี้หยิบปืนส่งให้ตั้งแล้วเอ็มโก้หยิบปืนจากกระเป๋าผมเห็นสองคนนี้หยิบปืนจริงๆแค่นั้นแล้วฝั่งของเสี่ยโป้เนี่ยไม่มีปืน
อ้าว อ่ะ สรุปแล้วสามกลุ่ม
ค่ะ
โป้ก็บอกไม่ใช่ตั้งก็บอกพวกผมไม่ยิง
อืม อ่า
มอสก็บอกว่าล่าสุดนั่นแหละคนในฝั่งของตั้งนั่นแหละจับปืนอ้าวฟังมอสหน่อยฮะ
ค่ะ อืม
หยิบด้วยไหมหรือยัง
ครับ หยิบด้วยครับ
แสดงว่าปืนมีสองกระบอก
ใช่ครับ
ตั้งหนึ่งกระบอก
ครับ
แล้วก็เอ็มโกอีกหนึ่งกระบอกเป็นสอง
ครับ ผมเห็นครับ
ใครใครเป็นคนถือ
ผมเห็นจี้ส่งปืนให้ตั้งครับ ผมไม่ทราบว่าปืนอะไรครับ เพราะว่าเสียงปืนเยอะมาก แล้วผมก็หมอบเลย
อืมตอนนั้นพอเขาเขาขึ้นมาสสองกระบอกพร้อมๆกันไหมหรือยังไง
เขาฟักอะตอนเขาฟักมานะครับ ตอนนี้ตอนนี้ผมกำลังจะต่อยคนนั้นนะครับ เขาฟักเขาเขาเขาฟักมาเลย
อ๋อพอพอตั้งพอพอตั้งควักออกมาเอ็มโกก็ควักตามเลย
เขาสะพายกระเป๋า ครับผม
ถูกไหมแล้วมันเล็งอะไรมายังไงครับ
ครับผม จ่อมาฝั่งว่าผมเลยครับ
นี่ขวามือที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพเก่านะฮะค้างเอาไว้นะฮะขวามือคือตั้ง
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะและจี้ก็คือแฟนเขา
อืม
ประมาณนี้ฮะจบฮะเรื่องนี้ที่เหลือเดี๋ยวให้ตำรวจขยายต่อนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น